หัวยังไงหัวเราะยังไงเอาแม่ป้าหัวได้หน่อยเอ้ย ไอ้
เอ้ยหัวเราจริงใจเนี่ย หัวจังสั่น
หัวเราะไหม มันเขียดตนาเลย มันเขียดตนาค่าคำเลย มีเสียงนี้ด้วย
มีแบบนั้นมันหลาย
เอ๊ะ เสียงไม่ออก
เปียเปีย
เอ๊ะ มันออกยากกว่านั้นเสียง
เอาใหม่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 เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
โอ้ยตาย
เอาใหม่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 
แต่หัวเราก็เอ๊ะทีเดียวอยู่
เอาใหม่เอาใหม่
แอะที่หัวเราะ
เอาใหม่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 
โอ้ย บ่ได้มาอีกบ่ได้มาอีกบ่เนี่ยเอ้า เฮ้ย เห็นไหมบ่ได้มาอีกนั่นน่ะ
เสียงบ่ออก เหนื่อยเลย เสียงเบิดเหรอลูกเสียงหมดแล้วเหรอ เสียงหมดแล้วเหรอ ไปไหนไปไหน จะไปไหน
เดี๋ยวยัง
เอาหม่ำหรือจะ เอาหม่ำหรืออะไร
เดี๋ยวกระเป๋ากระเป๋าไม่นอก
กระเป๋ายัง
กระเป๋าน้องเลย ดิไปไป
ไปไป
หัวหลายๆก็ได้นี่ มันสิเบิด หลายๆนี่ โอ้ย
ที่เขียดที่เขียดข้าข้ามบ่
โอ้
แอะสิหัวเราไหนก็แอะสิ เว้ย
ไป
เนาะไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อ่ะโต๊ะแตกขี้แตกก็เดี๋ยว
เก่งสิหัวนั่นดิเก่งไว้เห็นนี่เดินเก่งไว้เห็นนี่เดิน ออกมาได้ เสียงหัวบ่ออก
เอออะไรเหรอ
เขาเบิ่งเนี่ยเขาเบิ่งผู้เดียวเขาหุ่ม
เขาหุ่มเบิ่งผู้เดียวเขาเบิ่งงูตัวไหนเบิ่งงูตัวไหน
เอามาแม่
เออ
เออ
เออ มึงตายแม่มึงตายบักอ้วนมึงลองไปเห็นหยังละอ้วนมึงยังซุ่มซ่ามอยู่
ถ้าเบิ่งงูสิลูก
เกือบแล้วล่ะ
เออ
มันเก่งไว้มันแขนเก่งไว้เพิ่นนี่
คือแขนจังสัน คือเป็นแขนจังสัน
เอาสิ่งเก่งสิหัวลอยมาคือสิหัวลอยนี่นี่
เอ้ยมันหัวบ่ออกบ่ลูก เออ ทำได้ไหมน้องอิงทำได้ไหมลูกทำได้ไหมคะ
เฮ็ดน้ำแหม
เออมาเสียนะ มาสิเห็ดน้ำมันนี่เด้อนี่ว่ามันอย่างนี้เด้อนี่
อาเชดน้ำบ่เอา
ก็ทำยังไงล่ะลูก หนูทำได้ไหม อ่ะพัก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 ยกพักยก
มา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 
อ่ะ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 กิน
มามา
อ่ะอ่ะเอาบามก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำเอาบ่เอาเลยพันนี้เอาหยอกต่อหยอกต่อสัน
อ่ะไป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 ว่า
หยอกต่อ
อย่างเว้ยอย่างอย่างอย่างไง
เอาเห็นกันแล้วเว้ยบัดนี้นี่
จะไปไหน
เห็นกันแล้วบัดนี้นี่
จะไปไหน เอ้ย
ขี้มูก
เออ
โอ้
เรื่องอยากหยอกเรื่องอยากไปหายายดีเด้อนี่
เอาเอา เอาเอาเอา ไปผู้ใดแน่เอามาเนี่ยคือหลายคนเนี่ยเนาะมาเนี่ยเอา
ไปทางใดเนาะไปที่ไหนเนาะ
ผู้ใดสิอุ้มมาเนี่ย ไปสิอุ้มเนาะ
เอาเป๊ะ
อุ้มหนูแน่อุ้มหนูแน่เร็วเร็วเร็ว
เอาเป๊ะ บัวขี่เรื่องมือบ้านนะ
อุ้มหนูแน่เร็ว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 อุ้มหนูแน่
เจ
เออ
มันนี่มีกระต๊ดเป็ดเป็ดว่ะ
เนี่ย
ไปดอก
ไปขี่อยู่บ้านเนาะลูก
ไปเด้อไปกันเด้อ
ไปขี่อยู่บ้านเราเลย
ไปเด้อ
เออ
เฮ้ยไปกันเด้อ
นั่งไปนั่งมากูว่ามันสิบ่
นี่อย่างเลย
ไปกันเด้อ
ขี่แล้วบ่ขี่ดอกตี้มื้อนี้ว่าซั่น
อืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไป
ใส่แพมเพิร์สให้อย่างดีแล้ว
อืดอืดเลยเห็นบ่
เบรก
ไปแล้ว
ขี่ลายบ่ล่ะ
หลายเติบ
ลุงจุงไปแล้ว
เพราะว่าแล้วอันขี่น้ำข่อยซ้ำนิ้วโป้สองก้อนนี่ล่ะ
เออไปแล้ว
เอ
เออ
อ เออ
เออ
เอ
เขาไปแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
อ เออ เออ ไปหมอต้มเขา